ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายปี เราจะเห็นมีท่านปรมาจารย์กังฟูจำนวนมาก ได้ออกมาเปิดเผยวิชาการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีน พร้อมกับท้าประลองวิทยายุทธกับการต่อสู้ประเภทต่างๆจากทั่วโลก แต่ส่วนมากจะเป็น MMA และมวยไทย โดยเฉพาะมวยไทย ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มวยจีนได้ยกทีมมาชกกับมวยไทยหลายครั้ง แต่ก็พ่ายแพ้กลับไปอย่างบอบช้ำแทบทุกครั้ง วันนี้ขอแนะนำท่านปรมาจารย์ทั้งสองท่าน คือท่านปรมาจารย์เคอเหวยเย่และก็ท่านปรมาจารย์ซุนหยูสำหรับท่านปรมาจารย์เคอเหวยเย่ท่านเป็นปรมาจารย์วูซูเจ้าของฉายา พู่กันมรณะปะทะมารท่านได้ออกโชว์การใช้วิทยายุทธของท่าน และก็การใช้พู่กันล้มคู่ต่อสู้มาแล้ว ซึ่งก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก ดูสิครับท่านผู้ชม พลังของท่าน และนี่ก็คือพลังพู่กันยันหน้าแข้ง โอ้ ดูชายสองคนสิครับ โอ้พระเจ้า เขาโดนอะไรจักกะแร้เขาเป็นตะคริว ดูชายคนนี้ โอ้ เขาล้มเพื่อเงิน สำหรับผู้ชายชุดดำคนนี้ ดูท่าทางของเขาเหมือนกับคนเสียเส้น ประเทศลาวเรียกว่าคนไม่พอปัว โอ้ มันน่ากลัวเหลือเกิน แต่ดูดูไปสำหรับท่านปรมาจารย์ท่านนี้และชุดที่ท่านใส่ เหมือนกับหลุดมาจากแถวจังหวัดนนทบุรี โอ้พระเจ้า เขากระเด็นออกมา ท่านปรมาจารย์เคอเหวยเยี่ยท่านบอกว่าท่านเป็นของจริง ส่วนท่านปรมาจารย์หญิงเยี่ยนฟางเป็นของปลอม แต่เท่าสังเกตชุดของท่านช่างเหมือนกันเหลือเกิน ต้องถามท่านผู้รู้ว่าชุดแบบนี้เป็นของสมเด็จเจ้าพระยาหรือของศรีธัญญากันแน่ แต่ศรีมหาโพธิ์ไม่น่าจะใช่ชุดแบบนี้ เพราะเคยไปอยู่มาแล้ว เมื่อข่าวคราวความโด่งดังของท่านปรมาจารย์พู่กันมรณะไปเข้าหูของท่านปรมาจารย์เทียนเย่
สวัสดีครับเนี่ยพอเย่แม่นเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่ อาสบายดีลูกหลัง ไอ้พ่อเจ้าละเบิ้งไอ้คลิปมันไหมไอ้ทั้งปรมาจังไอ้ผู้กลางมรณะปะทะมั่งไหมมั่งว่าเป็นตาเสียจักไม่ได้ล่ะ ไอ้พ่อเย่แปลกใจว่าเป็นจังไหนจังคือคนข้องสีเสีย ฮ่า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 เมื่อเอิงไอ้พ่อสิพยายามเราจะเข้า สิ่งลี่ห่อ ว่าต้องขอขอบคุณทั้งป่ามาจางเทียงเย่หนอที่ได้มาเยี่ยมเยียงหนอ อาสาวักเลทั้งปรมาจารย์เคไว้เย่ที่เหนียงควายเลออาทางปรมาจารย์เนี่ยไฟเมื่อสุกหยอกหนอ ทางต้องชั่วกับมวยไทยหนอชวกไม่ชวกก็ไม่ต้องมาเสือกนะ อาเทเนี่ยพอออกมาช่วงทางปรมาจารย์เราไปตีกับมวยไทยเนาะเพื่อว่าทางสิชนะมวยไทยเนาะถ้าคิดว่าตัวเองเก่งเนาะก็ไปชกเอง เพิ่งประกาศสกับมวยไทย
ว่าไม่อยากใส่ไฟฉายส่องกบ ท่านปรมาจารย์เทียนเย่ไม่สามารถทำให้ท่านปรมาจารย์เคอเวยเย่ท้าชกกับมวยไทยได้ แต่ในความคิดเห็นของเสี่ยวตงเขาบอกว่าท่านปรมาจารย์เคอเวยเย่ออกมาทำเช่นนี้เนื่องจากท่านต้องการประชดประชันท่านปรมาจารย์กังฟูลวงโลกชาวจีนเท่านั้นต่อไปเป็นท่านปรมาจารย์ซุนอยู่ท่านเป็นปรมาจารย์กังฟูฉายาหัวล้านเหล็ก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2524 อายุ 40 ปีโดยท่านเกิดก่อนบัวขาว 1 ปีและก็เกิดหลังแสนชัย 1 ปีแต่หลายคนไม่เชื่อบอกว่าท่านน่าจะอายุมากกว่านี้ผมจะขอบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมเป็นปรมาจารย์หัวเหล็กผมจะออกมาประกาศว่าธรณีนี่นี้เป็นพยานกูก็คนหัวล้านหนึ่งบ้างมึงต่อยกับผู้หญิงมึงชอบมึงบ่ต่อยกับผู้ชายตีนนั้นคืนสนอง ผมจะขอประกาศเลยว่านอกจากมวยไทยแล้วมีอีกคนที่จะกำจัดคือไอ้ปรมาจารย์อยู่จางหัวหน้าตัวเมีย มึงคือสิว่าเจ้าของคักโนบักปรมาจารย์หัวล้านเหล็กแม่นกูสิจับกูสิบายกูสิตีก็ไม่ยิ่งมันก็เป็นความมีแห้งหำกูท่านปรมาจารย์ชุนอยู่นอกจากจะสำเร็จวิชาหัวเหล็กแล้วท่านยังสำเร็จวิชาท้องเหล็ก วิชาหำเหล็กและวิชาเสื้อเหล็กนอกจากนั้นท่านยังได้อ้างว่าท่านได้สำเร็จวิชาบีบอยเหล็กโอ้ พระเจ้า ดูสิครับลีลาของท่าน โอ้ ท่านได้ตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อทดสอบวิชาท้องเหล็ก และใครจะทดสอบกับท่านต้องจ่าย5 หยวนสำหรับอาชีพในปัจจุบันของท่านก็คือขายผลไม้แต่จริงๆแล้วท่านปรมาจารย์ซุนอยู่มีการศึกษาถึงระดับปริญญาเอกเอกภาษาอังกฤษของมหาลัยกวางโจววันๆท่านก็จะออกให้คนทดสอบวิชาท้องเหล็กส่วนวิชาหัวเหล็กท่านทดสอบเองท่านให้เหตุผลว่ามีบางคนแอบถอน สำหรับวิชาเสื้อเหล็กของท่านท่านสามารถอยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บได้โดยที่ไม่เป็นอะไรดูสิมันช่างอัศจรรย์จริงๆในแต่ละวันท่านก็ได้ทบทวนวิชากำลังภายในของท่านและก็วิชาหัวเหล็ก ท่านให้เด็กต่อยท้องโดยไม่รู้สึกสะทกสะเทือนอะไรเลย โอ้ดูเด็กคนนี้สิครับเขาต่อยได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวต่อมาท่านปรมาจารย์เทียนเย่ได้เดินทางไปพบกับท่านปรมาจารย์ซุนอยู่เพื่อยุให้ท่านขึ้นชกกับมวยไทย
ชกกับมวยไทยผมต้องชนะแน่เลย เสียพอโลกละพอเย่เห็นฝีมือตัวแล้วนะจังไรมวยไทยกับสุดตัวบ่ไรดอกละ
รู้มาลีแล้วใช่ไหมท่านเจนเย่ว่าไม่ไทยสู้ผมไม่ได้อะ
อำไว้ไทยต้องแพ้น็อต
มวยไทยต้องแพ้นกผมเลย
ถั่วต้องหัวหลังเหล็กจังไรว่าไทยกะโซตัวว่าไร
นี่ดูกล้ามผม ผมต้องนกมวยไทย ผมต้องนกมวยไทยแน่เลยผมต้องนกมวยไทยแน่เลย ใช่ไหมพ่อจี
จองนักเข้าไว้
จองนักข่าว จองนักข่าวมาทำข่าวผมตอนผมชนะมวยไทย
ตัวต้องดังแน่นอนล่ะ
ผมจะดังก้องโลกเลยนะ
เอาแมงเอเลียนล่ะล่ะกล้องเขาสิหำตัวขึ้นไปมันก็ เขา เสียจุกไล่หลอกอยู่มั้งผู้กล้องเสียเผารับร่องหลังแน่นอน
ต่อมาท่านปรมาจารย์ซุนหยูก็ได้ก้าวขึ้นชกกับมวยไทย โอ้ ดูลีลาของท่านสิครับท่านได้โชว์วิชาบีบอยเหล็กโอ้โห อุ้ยแต่เหลือตนศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะเอา เว้าไปเว้ามาก็กลายเป็นภาษาลาวนั่นแหละ
ตีกันทนตัว เอากระมุม
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการเนาะครับเนาะได้บอกกติกาการชกแล้วนั่นแหละ ต่อไปก็ตีกันท่อนแล้ว พวกนะบู๊ยท่านปรมาจารย์กระตุ้นหัวล้านเหล็กแล้วว่างั้นโอ้โหพวกนะพวกนะโอ้โอ้ ปาดที่โท <laughs> เมื่อบักเสียแดงหัวเราะนั่นเอาอีกแล้วเอามวยไทยก็อดหัวว่าไรเนาะครับเนาะเอาโดนแย็บเข้าค้างดังเล็กแล้วเอา <laughs> เอาบ้งไปบ้งมาว่าเป็นคนเสียเส้นดิเฮ้อเอานั่นเพื่อนนั่นกับหัวอดหัวว่าไร <laughs> โอ้ยมัน นั่นเฮ้อ โอ้ยคนเสียเส้นนะเว้ยเอา หมดยกเนาะครับเนาะโอ้ สงสัยเขาตัดหนีนะสลอหลายคนนะโอ้สิเป็นคนดื้อคนมึนเติบอยู่โอ้ยผู้สาวยกสองเลยเด้อพันเอาตัดมายกสองแล้วครับยกแรกมวยไทยถ้าจะไม่เอาจริงแล้วโอ้ยโดนแล้วอีพ่อยแม่โอ้ยเอาสลอว่าเอายังสลอคือเขาจะเอาตีทำไมกันนะ เป็นตาสร้างปานนันทันแล้ว เอาว่าตั้งแต่หัวล้านเหล็กหัวล้านเหล็กกันแล้วโอ้ยข้างกับไตเหล็กกรรมการ
มึงตลอดแต่บางนี่หมา
พอนะเอาว่ายังไงว่ายังไงข้อเอียงแล้วพี่น้องโอ้ยเสียเส้นโอ้อันตรายดิตีคนเสียเส้นเอาเศร้าทำไมเอายุติการชกเอา <laughs> โอ้ยกรรมการยุติการชกนะครับเนาะ เอายังบ่เศร้าสลออยู่ ว่าสิเป็นคนดื้อคนมึนเติบอยู่ดิหมอนี่ เฮ้อพวกน่ะ เป็นแต่เตะไข่หำเดียว <laughs> วัน <laughs> อุ้ยเอาผู้สาวผมสั่นน่าดูเหลือเกิน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ